รีวิวเวฟ100นะครับผม ตัวนี้เป็นปี 2003 นะครับ เป็นตัวเวฟ100นะครับ เวฟ100 S นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนเป็นเวฟ100 U-Box นะครับผม ขึ้นชื่อได้ว่าทนที่สุดนะครับ ทนที่สุดประหยัดที่สุดนะครับ เวฟ100 10i ปัจจุบันก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ทนถึกสุดๆนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ มีใส่ล้อโลมาอย่างเดียวนะครับ ใส่ล้อโลอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็เดิมๆเลยนะครับ กับเบาะปาดนะครับ ถ้าจะให้เดิมกว่านี้ก็ใส่ล้อเดิม ใส่เบาะเดิมนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้กับใส่บังโซ่นะครับ ตัวนี้ ไม่มีมานะครับ ตัวนี้ผมทำการเปลี่ยนท่อให้ใหม่นะครับ ท่อลำใหม่เลยนะครับ ของเดิมมาเป็นท่อไม่ตรงรุ่นนะครับ ไม่สวยนะครับ เป็นท่อสแมัชนะครับ ท้ายมันจะตกๆลงมานิดนึงนะครับ มันไม่สวยนะครับ ผมก็จัดแจงเปลี่ยนให้เลยนะครับ เอาแบบว่าให้เดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าถึงขั้นเปลี่ยนล้อเดิมนี่ก็ทุนก็จะสูงแล้วนะครับ ก็เลยทำไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็รบกวนลูกค้าไปจัดแจงเองนะครับ ถ้าชอบแบบไหนนะครับ ผมก็พยายามทำให้เดิมที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ก็มี นะครับ กระจกนะครับ ปั๊มเบรกหน้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจกใหม่นะครับ คู่หนึ่งนะครับ กับท่อนะครับ สติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ก็ติดให้ใหม่นะครับ ตัวหน้ากากหน้านะครับ หน้ากากหน้าจะมีร้าวตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็เชื่อมให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมให้แล้วก็ติดสติกเกอร์ไว้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ จะมีรอยร้าวนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ไว้เพื่อความสวยงามนะครับ จะได้ไม่เห็นรอยนะครับ ว่าเปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ นี่เราก็บอกกันตรงๆนะครับ มีตรงไหนแตกตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ศูนย์ดีศูนย์ตรงทุกอย่างนะครับ ไม่ล้มไม่ชนเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ มีแต่รอยแตกนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ชุดสีสวยๆเลยนะครับรถ 20 ปีแล้วนะครับ แต่สภาพยัง ดีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ชุดสีก็ของเดิมนะครับ ของเดิมโรงงานเลยสวยๆเลยนะครับ แต่ด้านหน้านี้น่าจะเคยเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าสีสดมากนะครับ ด้านหน้าแถวนี้นะครับ น่าจะไม่ใช่ของเดิมแล้วนะครับ ด้านหลังน่าจะของเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมสวยมากๆนะครับ รถคันนี้ เป็นไปได้ก็อยากจะเปลี่ยนล้อให้นะครับ <laughs> แต่ก็ ทุนก็มาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าหาได้ก็จะสภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ สภาพแบบนี้ก็จะค่อนข้างเริ่มหายากแล้วครับ รถ 20 ปีนะครับ สภาพนี้ ยากมากๆนะครับ ตัวเครื่องนะครับ สวยนะครับ ไม่เปื้อนเปอะสกปรกนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องนิ่มเลยนะครับผม นี่ครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ทีเดียวติดเลย นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ ท่อเงียบนะครับ ไม่ใช่ท่อแต่งนะครับ ท่อที่เปลี่ยนมาเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อแบบของเดิมนะครับ ของเดิมงานเทียบนะครับผม แต่ว่าเสียงก็เหมือนรถเดิมๆเลยนะครับผม เสียงเหมือนท่อเดิมเป๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0⃣9⃣4⃣0⃣2⃣3⃣3⃣5⃣3⃣7 ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 14,900 นะครับ ครับ ขอบคุณครับ